สวัสดีครับก็ ออกจากปตท.นะครับปตท.นะครับเติมน้ำมันรถเติมน้ำมันละ รถราสักหน่อยนึง <coughs> ก็ จะออกเดินทางนะครับเมื่อกี้มาส่ง เจ้าของช่องน้องรีหมิงนะครับ ก็ต้องขอสวัสดี ผู้ชมแล้วก็แฟนๆทุกท่านนะครับขอ รบกวนนะครับเข้ามาติดตามนะครับ น้องลีหมิงไปโรงเรียนโตแล้วนะครับคุณพ่อเปิดช่องไว้ก็ไม่ค่อยได้อัพอะไรนอกจาก ภาพน้องลีหมิงแต่ก่อนนะครับอันนี้พอมีเวลาคุณพ่อก็คิดว่าอยากจะทำคลิป ยามว่างของคนแก่นะครับ ครับ เป็นการกินบ้างเที่ยวบ้างใช้ชีวิตประจำวันว่างหรืออะไรอย่างนี้นะครับหรือการไปติดตามการชมส่องพระเครื่องนะครับบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ ก็เป็นวันอังคารนะครับถ้าเป็นสนามพระเครื่องเนี่ย นครปฐมเนี่ยเขาจะมีสนามพระเครื่องวันจันทร์นะครับวันจันทร์ นะครับอันนี้ก็เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานก็ <coughs> เป็นวันจันทร์ที่อยู่บ้านดูแลลูกๆนะครับก็ไม่ได้ไปเยี่ยมชมนะครับสนามใหญ่นครปฐมเนี่ยเอาไว้วันหลังนะครับ วันนี้ก็เราก็จะไปใกล้ๆใกล้ๆนี่เหมือนกันนะครับออกนอกตัวเมือง นะครับวันนี้ก็จะไปสนาม <coughs> พระเครื่องเล็กๆนะครับเหมาะสำหรับคนสูงอายุนะครับเหมาะสำหรับ พอเดินออกกำลังกายนะครับเป็นสนามพระเครื่อง พระประโทนนะครับพระประโทนเจดีย์เนี่ย เป็นวัดวรวิหารนะครับเป็นวัดเก่านะครับจะว่าตรงนั้นก็คือเป็นวัดเป็นเจดีย์ที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับของ อาณาจักรทวารวดีนะครับก็คือเป็นเมืองหลวงเก่านั่นแหละครับปัจจุบันก็ถนนตัดผ่านก็ได้ทำลาย บางส่วนกำแพงหรืออะไรบางส่วนไปก็จะเหลือ เป็นบางส่วนให้เราชมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันว่า สนามพระประโทนจะมีอะไรดีไหมนะครับเป็นสนามบ้านๆนะครับที่ไปนี่ก็คือ1พักผ่อนหย่อนใจนะครับ2ได้เดินออกกำลังกาย3ก็ได้ซื้อหาเล็กๆน้อยๆจะได้พระบ้างไม่ได้พระบ้างนะครับตามภาษาบ้านๆก็สุดจะคาดหวังนะครับเพราะพระที่เล่นก็เป็นพระระดับล่างนะครับ อาจจะมีฟุกมีหลงได้นะครับไม่มีเซียนมาเดินฮะเซียนน้อยมากวันนี้ มีสนามใหญ่หลายที่นะครับในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ที่วัดไซนครปฐมนะครับก็จะมีเซียนมาเดินน้อยสำหรับสนามนี้ถ้ามีของหลงก็จะได้เลยเหมือนกันครับถ้ามีความสามารถมีตาดีสายตาดีก็จะได้ในราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับขออนุญาตขับรถแป๊บหนึ่ง ครับ <coughs> เส้นทางนี้ก็จะเป็นปากทางหนองคายั่งนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าแยกริเวอร์นะครับ บางคนก็เรียกว่า แยกสะพานลอย7ชั่วโคตรนะครับจริงๆก็ประมาณ 5-7 ปีเองนะครับแต่คนไทยใจร้อนเนื่องจากบ้านเมืองเจริญทำอะไรก็เลือกมาแล้วมีงบมาแล้วก็ต้องตอบสนองให้เร็วนะครับประเทศไทยใจร้อนนะครับถ้าตอบสนองไม่ได้เนี่ยก็จะถูกบ่นถูกด่าแล้วครับคนไทยเนี่ย มี acting action ไปหมดแล้วครับ ตรงนี้เขา แต่เดิมเนี่ยทางราชการเนี่ยสร้างทางสายใหม่ที่ไปเยี่ยมเยียนเมื่อวานนะครับโดยคิดว่า จะลดปัญหาจราจรนะครับแล้วก็ไปเกิด สร้างเศรษฐกิจแล้วก็เกิดชุมชนใหม่ถนนสายใหม่ เส้นทาง603 6036นะครับถ้าจำไม่ผิด ถนนขาดสารกลางนะครับก็ด้วยงบประมาณ440 ล้านนะครับเส้นทาง 3.2 กิโลนะครับเป็นถนน 6-8 เลนนะครับอย่างดีนะครับ ทันสมัยแล้วก็สะอาดสะอ้านสวยมากเมื่อวานเราไปชมแต่ตอนนี้ โดยหวังว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนย่อยนะครับเชื่อมระหว่างหนองคายอย่างไปสารกลางเนี่ยจะลดปัญหาจราจรเดิมทีตรงนี้เป็นอบจ.เป็นอบต.แล้วก็ เป็นโรงเรียนสิรินธรนะครับก็หวังว่าจะลดปัญหาจราจรที่ติดขัดระหว่างตรงนี้นะครับ แต่พระเจ้าช่วยนะครับเซ็นทรัลมาเปิดครับดูสิครับพอเซ็นทรัลมาเปิดปุ๊บเนี่ยโอ้โห ก็เรียกว่าแทนที่จะลดไม่ได้ลดแล้วครับนะครับ ผู้ประกอบการร้านค้าเจ้าของร้านเล็กร้านน้อยในเซ็นทรัลก็ต้องมาเตรียมตัวเปิดร้านตอน 10 โมงนะครับก็ เนี่ยเรียกว่า ปิดเหมือนเดิมนะครับ อย่างนั้นก็มันเป็นปัญหาที่เลี่ยงไม่ได้ของบ้านเมืองที่เติบโตแล้วก็เจริญนะครับ ตอนนี้เราก็ เลี้ยวมาได้แล้วนะครับแยกริเวอร์ล่องถนนเพชรเกษมนะครับ ล่องถนนเพชรเกษมนะครับเพื่อไปยังวัดวันนี้เราจะไปวัดพระประโทนเจดีย์นะครับครับที่นนก็จะมีพระหลวงพ่อโตให้กราบไหว้มีเจดีย์พระประโทนนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีเหมือนกับศาลคุณยายหอมนะครับ วัดนี้ก็มี แน่นอนอยู่แล้วครับต้องมีตำนานนะครับ ตำนานก็คือเรื่องจริงนั่นแหละครับแต่ว่าขาดหลักฐาน ขาดพยานขาดการบันทึกนะครับขาดความชัดเจนทุกอย่างเป็นแค่เรื่องเล่าผ่านมาเป็นพันกว่าปีนะครับปากต่อปากเล่าผิดเล่าเพี้ยนเล่าจริงเล่าไม่จริงมีความจริงบ้างมีความเท็จบ้างเนี่ยปนอยู่ในนั้นก็เรียกว่าตำนานนะครับพื้นบ้าน ซึ่งมีเขามาจากความจริงนะครับพญากงพญาพานนะครับ พญากงอันลือลั่นพญาพานผู้โด่งดังนะครับในยุคอาณาจักรทวาราวดีนะครับก็ กำลังล่องนะฮะขับรถล่องนะครับนี่เส้นทาง นี่นะครับเส้นทาง พระประโทนนะครับนี่มีโรงแรมดังนะครับที่ข้างบนเห็นบนยอดโรงแรมนั่นนะครับไมด้าทวารวดีนั่นนะก็อย่าคิดว่าเป็นโรงแรมนะครับอันนั้นเป็นย่อมนะครับเป็นเจดีย์ย่อมนะครับซึ่งเขาจำลองเอาไว้บนโรงแรมนะครับ <laughs> เป็นโรงแรม5ดาวนะครับ4ดาว5ดาวนะครับโอเคทางองค์พระอยู่ทางนี้ครับผมเดี๋ยวขึ้นสะพานแล้วก็จะเห็นแล้วครับนะครับ องค์พระนี่ก็จะไม่ค่อยมีตึกสูงเพราะว่าทางราชการคงจะไม่อนุมัติให้สร้างตึกสูงในย่านนี้เพราะว่ามันจะบดบังวิสัยทัศน์ขององค์พระนะครับเดี๋ยวขึ้นสะพานนี้แล้วจะขึ้นแล้วนะครับก่อนจะปิดกล้องแล้วขออนุญาตขับรถต่อนะครับ ติดตามชมนะครับได้เที่ยวได้ไปได้ชมนะครับกับ คุณพ่อน้องหมิงนะครับคุณพ่อวัยชรานะครับคุณพ่อน้องหมิงนะครับวันนี้จะไปเยี่ยมชมสนามพระเล็กๆนะครับสนามพระประโทนนะครับมีองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ทางนี้นะครับ ไม่เห็นมันบังยังมีต้นไม้มีอะไรบังนะครับความเจริญนะครับนครปฐมเจริญมากๆนะครับบิ๊กซีนะครับเดี๋ยวนี้มีครบทั้งเซ็นทรัลโลตัสบิ๊กซีนะครับ จังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดเล็กๆเป็นทางผ่านนะครับ จากทางภาคตะวันตกสู่ภาคใต้นะครับเป็นทางผ่านนะครับแต่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายในจังหวัดนครปฐมเป็นจังหวัดที่เจริญไปพร้อมๆกับความเจริญของประเทศไทยนะครับชนิดที่ เพื่อนบ้านเราเนี่ยตะลึงนะครับอลังการนะครับทันสมัยถนนใหญ่โตนะครับสะอาดสะอ้านนะครับอันนี้เป็นถนน6เลนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับเมื่อกี้รถเร็วก็เลยวางสายไปนะครับตอนนี้ก็มาถึงจุดนี้เรารู้สึกว่ารถชะลอตัวนะครับอาจจะเป็นเช้าๆปัญหารถติดก็เป็นไปได้แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งตรงสะพานนะครับออกนอกเมืองนครปฐมนะครับโดยเหตุเนี่ยก็ถนนกว้างขวางไม่น่าติดแต่ตอนเนี้ยติดก็ คาดเดาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้างหน้าอาจจะมี อุบัติเหตุนะครับที่ อาจจะมีอุบัติเหตุก็ว่าได้นะครับก็ ลองดูก็แล้วกันนะครับช้าชะลอตัวซึ่งมันไม่น่าติดนะโดยปกตินะครับ ก็ <coughs> ครับ <coughs> เห็นป้ายไหมครับข้างหน้านะครับ นครชัยศรีกรุงเทพบ้านแพ้วนะครับ ไม่ได้ไปนครชัยศรีนะครับ พระประโทนอีกไม่นานก็จะถึงแล้วนะครับกรุงเทพก็ไว้ก่อนนะครับ ถึงเจริญอลังการแต่ว่าโอ้โหใช้เงินเยอะนะครับแถมรถติดครับนะครับต้องไว้ว่างๆจริงๆมีเวลาจริงๆก็ไปเที่ยวชมในกรุงเทพได้นะครับก็มียูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ต่างชาติยูทูบเบอร์บ้านใกล้เรือนเคียงก็ทำไฮไลท์กรุงเทพให้ดูอยู่แล้วนะครับบ้านแพ้วนะครับบ้านเมียนะครับก็ไว้ว่ากันนะครับหลวงพ่อโตหลักสี่ค่อยว่ากันวันนี้เราจะไปหลวงพ่อโตนะครับ ที่วัดพระประโทนเนี่ยมีหลวงพ่อโตด้วยมีเจดีย์โบราณด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับ รถติดมากๆไม่แน่ใจว่าติดเพราะอะไรปกติไม่น่าติดถนนใหญ่โตนะครับน่าจะมีอุบัติเหตุด้านหน้านะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เดินทางมาจากทางนี้นะครับออกตัวเมืองนครปฐมมาไม่นานนะครับพอพบป้ายนครชัยศรีกรุงเทพบ้านแพ้วนะครับ ก็ให้ชิดซ้ายนะครับเพราะว่าวัดพระประโทนอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แล้วนะครับ ปากทางเข้าไม่น่าเกิน 200-300 เมตรนะครับนี่ป้ายกรุงเทพนครชัยศรีนะครับ10 ล้อเยอะนิดนึงนะครับนครปฐมเรื่องลือเรื่องการเลี้ยงหมูในอดีตนะครับเรื่อง10 ล้อนะครับ มีอาชีพวิ่ง10 ล้อกันเยอะนะครับเป็นอู่10 ล้อมั่งอะไรอย่างเงี้ยจากนครปฐมนะครับก็อันเนี้ย เป็น โลโก้เป็นแบรนด์นะครับของคนนครปฐมเลยก็ว่าได้ในอดีตนะครับ ปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับบ้านเมืองนะครับ โอเค นะครับเห็นป้ายไหมครับนครชัยศรีนะครับกรุงเทพนะครับตรงมาถึงตรงนี้แล้วให้ชิดซ้ายได้เลยครับผม นะครับชิดซ้ายได้เลยเพราะว่า นี่ ข้างหน้าแล้วครับปากประตูพระประโทนเนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าแล้วล่ะครับ ไม่ไกลแล้วล่ะ นะครับ 200-300 เมตรก็จะถึงแล้วล่ะ ครับ ตรงข้ามเยื้องๆนะครับเป็นวัดที่เขาว่า เป็นวัดที่บวชแม่ชีนะครับตรงนี้นะมีแม่ชีจำวัดอยู่จำนวนมากนะครับอันนี้ก็ไม่เคยเข้าไปเลย นะครับคือไม่คุ้นอะเราคุ้นวัดที่มีหลวงพ่อมีพระเกจินะครับวัดนี้ก็เลยไม่คุ้นนะครับแต่เขาว่ามีแม่ชีอยู่นะครับชื่อวัดอะไรยะเดี๋ยวขากลับจะแวะดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับข้างหน้าแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับเกิดเป็นคนไทยมีน้ำใจขับรถดีมีวินัยนะครับ ครับ มีน้ำจิตน้ำใจนะครับ ไม่เร่งไม่รีบจนเกินไปธุระเขาก็สำคัญธุระเราก็ ซับๆได้ครับนี่ข้างหน้าก็เลี้ยวนะครับ คันเล็กนั่นสีดำนั่นก็เลี้ยวนะครับจุดประสงค์ที่เดียวกับเราแน่นอนนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ นี่ฮะ วันนี้มี2สนามก็คือสนามวัดไซด้วยนะครับก็อาจจะมี คนมาน้อยอยู่หน่อยไม่เป็นไรเราบอกแล้วเรามาแบบสบายๆนะครับ สบายๆคือพักผ่อนด้วยนะครับเดินออกกำลังกายด้วยปกติรถจะเต็มตรงนี้หรือว่ามาวันนี้มาเช้าทุกทีผมมา9 โมงนะครับ วันนี้ มาสายก็